ก็ให้เขาทำต่อไปเนาะ หมดวาระก็อ่าก็ดีใจกับแม่ออฟเนาะพ่อออฟที่เขา
เออนั่นแหละก็หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวแล้ว ใช่
ก็หมดภาระไงย่า
อ่าหมดภาระเออนั่นแหละ
ใช่เขาก็หมดภาระความรับผิดชอบไป
อ่า
ดีแล้ว
เนาะ
จะทำหรือไม่ทำก็ต้องดูต่อไปให้เขาทำหน่อยคนนี้
ช้าจะให้เร็วก็ให้อ่ะก็ดีแล้ว
อยากให้ฝั่งนั้นโซ่หน่อยได้ผลงานนะไอ้ศาลานี่นะ
อืม เนาะเออ
อ้าวทำกันหน่อยสิฝั่งนู้นฝั่งแม่ดาวอังคารน่ะทำหน่อย
ฝากหน่อย เนาะ
เออ
ตาดาวอังคารน่ะเนาะให้เขาทำหน่อย
ใช่เป็นของส่วนรวมหน่อยทำเพื่อส่วนรวมหน่อย
ให้โชว์ให้โชว์ผลงานหน่อยว่าทำเพื่อทำเพื่อชาวบ้านหน่อยเนาะบัตร
ที่ผ่านมาไม่เห็นทำอะไรเลยที่ผ่านมาน่ะ
เพื่อส่วน
มีแต่ลุงพาทำอย่างเดียว
ใช่ใช่ มีแต่ลุงพลเนาะมีแต่ลุงพลพาทำกฐินผ้าป่าอะไร ทำวัดทำอะไรก็มีแต่ลุงทั้งนั้น ฝั่งนั้นน่ะ
ฝากเลยเด้อฝากกันหน่อยหอพระธรรมมันนะฝากอีกฝั่งนึงช่วยทำหน่อย
มาโลดมาโลด
ถมดินก็ถมไปแล้วถมดินก็
อ่าถมก็ถมให้แล้วเนาะแต่ไม่
มีความสามารถที่จะทำไหมศักยภาพตรงนั้น power ตรงนั้นพอหรือเปล่ามี power พอไหมที่จะทำตรงนี้นะครับ
อืม
แสดง power หน่อย
อืม อืม
มันก็ไม่ได้อยู่ไกลนะอยู่ใกล้ๆบ้านเขาแหละ
นะ
หอพระธรรมตรงนั้นนะ
ทำให้เห็นหน่อย
เออถ้าตาจะทำได้ก็ดีครับ ถ้าตาดาวอังคารจะทำหรือแม่ดาวอังคารจะทำก็ผมยินดีช่วยอยู่เต็มที่อยู่แล้ว ช่วยพัฒนาหมู่บ้านเรานะครับ
ให้ได้ผลงานหน่อย ไม่เป็นแต่พูดเนาะ
เออมีแต่หาเรื่องวันๆนั่นแหละ ดูแล้วเดี๋ยวก็หาเรื่องนู้นมาทำเดี๋ยวก็หาเรื่องนี้มาพูดเรื่องนี้มาทำอีก <laughs> ชอบจริงๆเรื่องนี้นะครับเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดีกกอก
พูดเลย
อ่า
นี่นะ
นี่เนาะอ่ะ
ฝากนะครับหอประธรรมนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับ
หอพระธรรมเนาะแอดบัตร
ฝากด้วยเด้อหอประธรรมอีกฝั่งนะครับเนาะ
ค่ะ
ช่วยกันนะครับเนี่ยช่วยไอ้บัตรก็ช่วยอยู่แล้วครับแต่ให้เป็น
ค่ะ
ให้อีกฝั่งเป็นตัวตั้งตัวตีหน่อยครับเนาะฝากด้วยครับเนาะหอประธรรมยังไม่เสร็จเลยครับนะครับ
อืม ขอให้ฝั่งดาวอังคารเป็นตัวตั้งตัวตีในการเอ่อดูแลพัฒนาหน่อยนะคะในการสร้างเนาะแอดบัตร
ศาลหลักบ้านหลักเมืองของเราครับนะครับ
ใช่
จริงๆที่ตานิ่มกับเมีย ยังไม่หมดกรรมหมดเวร ก็เป็นเพราะพวกคุณสามคนไม่หยุดสร้างคอนเทนต์ เขาเอาเงินไปคืนแล้ว เรื่องมันก็ควรจะหยุดตรงนั้นแล้วก็ปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ที่เขาเพิ่งได้รับเงินได้รับอะไรอย่างนี้ไปไปดูว่าจะดำเนินการอย่างไร แต่พวกคุณมาทำตัวเป็นบ่างกันเนี่ยมานั่งพูดอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้คุณแบ่งชาวบ้านเป็นสองฝั่งโดยยึดเอา ลุงของคุณเป็นหลัก ว่าลุงคุณทำคุณ งามความดีคุณประโยชน์อะไรให้กับหมู่บ้านมากมายทีนี้ก็ให้อีกฝั่งหนึ่งลองทำบ้างสิทำไมคุณไม่คิดว่านั่นมันเป็นหมู่บ้านของคุณทุกคนจะต้องช่วยกันใครมีกำลังมากน้อยอย่างไร ก็ช่วยกันไปตามกำลังแล้วผู้นำคนที่จะต้องนำเนี่ย ไม่ใช่เป็นฝั่งไหนแต่จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของหมู่บ้านนั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านกับทีมของผู้ใหญ่บ้าน แล้วพวกลูกบ้านก็เสนอความคิด เขาเพิ่งได้รับของได้รับเงินไปเมื่อวานตอนเย็น คุณมาเร่งละอวดฝีมือหน่อยสิโชว์พาวหน่อยสิการจะพัฒนาหมู่บ้านไม่ใช่เป็นการโชว์พาวนะคะ เขาไม่ได้คิดเหมือนลุงของคุณว่าจะต้องทำโชว์พาวว่าฉันเป็นหัวหน้าคน เขาทำตามหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านก็ต้องทำตามหน้าที่ของตัวที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่วนชาวบ้านก็ต้องทำหน้าที่ของลูกบ้านให้ความร่วมมือ ช่วยกันพัฒนาถิ่นฐานที่อยู่ของตัวเอง ไม่ใช่ทำเพื่อจะโชว์พาว ตอนผู้ใหญ่นิ่มได้เงินไปถือไว้ปีกว่าๆไม่ทำอะไรเลยแค่เอาดินมากองถมไว้ คุณไม่ทวงถามคุณไม่ตามเลยสักคำหนึ่งทำไมไม่บอกให้ ลุงของคุณโชว์พาวล่ะเงินก็มีอยู่กับตานิ่มน่ะ นี่พอผู้ใหญ่บ้านเขาเพิ่งได้เงินมา คุณมาบอกให้รีบทำและมาเร่งและแต่ก่อนทำไมไม่เร่ง ยังมีหน้ามาพูดอีกจะคืนช้าคืนเร็วก็คืนแล้วดีแล้วล่ะอ้าว คุณไม่คิดหรือว่า ตัวเองลาออกมากี่เดือนแล้วเนี่ย ทำไมไม่ทำไม่ พูดตั้งแต่ต้น ต้องรอให้ ตาชาญออกมาพูดแล้วตอนนี้กลายเป็นตาชาญเป็นคนหาเรื่อง ถ้าตาชาญไม่พูด ตานิ่มกับเมียก็เก็บเงินอันนี้เอาไว้เก็บบัญชีหมู่บ้านเอาไว้ พอตาชาญพูดทีนี้มาหาว่าตาชาญหาเรื่องทำสิรีบทำสิเร่งทำสิ หอพระธรรมหอนั่นหอนี่เร่งทำสิ ทำไมตอนตานิ่มอยู่คุณไม่ไปเร่งตานิ่มอ่ะคุณอมพนำกันไว้ทำไมล่ะมีเวลาว่างไปลำยวบยวบกันแถวนาดงดอกน่ะมีเวลาเยอะมากเลยอ่ะ ทำไมไม่คืนเงินทำไมไม่ทำ ทำไมไม่ชักชวนชาวบ้านมา ร่วมมือกันทำ ว่าจะพัฒนาตรงนี้ตรงนี้ถมดินไว้แล้วอันนี้ทำยังไงได้ก่อนบ้างเงินสองหมื่นน่ะมันอาจจะทำเป็นศาลาใหญ่อะไรยังไงไม่ได้อย่างที่อยากจะทำตอนต้นแต่อย่างน้อยมันน่าจะทำ ศาลใหม่ให้มีสภาพดีกว่านั้นได้ ถ้าหมู่บ้านนี้ไม่ได้พัฒนามีปัญหาอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เฉพาะผลประโยชน์ที่มาจาก มีเด็กคนหนึ่งตายแล้วกลายทำให้หมู่บ้านนี้โด่งดังมีอาชีพเสริมคือความเป็นยูทูบเบอร์ ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์อย่างเดียวที่ทำลายหมู่บ้านนี้ที่ทำลายความรักของคนในหมู่บ้านนี้ แต่เพราะมีบ่างสามตัวเป็นไอ้ตัวช่างยุช่างพูดหาคอนเทนต์กันอยู่ตลอดเวลา แบ่งแยกให้คนในหมู่บ้านเป็นสองฝักสองฝ่ายพวกนั้นพวกนี้ ถามว่าแม่น้องเขาต้องมานำอะไรอะ เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอตอนนั้นตานิ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านอะทำไมไม่ทำ ตานิ่มเป็นผู้ใหญ่บ้าน ที่เป็นลูกกระจอกของจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สอง ทำไมจำเลยที่หนึ่งที่สองไม่ทำ ถามว่ามาพัฒนาอะไร มาเทพื้นศาลาก็ครั้งเดียว แล้วอย่างอื่นทำอะไรอะ ทำอะไรให้หมู่บ้าน ก็เห็นแต่ไปทำหมู่บ้านอื่น มาทำอะไรให้กกอกบ้าง ตลกดีเนาะ แสดงว่าที่ลุงของคุณทำอยู่เนี่ยก็คือทำเพื่อจะโชว์พาวใช่ไหม ผู้คุณถึงมาบอกว่าให้อีกฝั่งหนึ่งลองโชว์พาวดูมั่งสิ เขาไม่ได้อยากโชว์พาวค่ะ ไม่ได้เป็นหน้าที่เขาก็เป็นลูกบ้านธรรมดา ซึ่งมีหน้าที่ให้ความร่วมมือ เงินนี้ที่ได้มาสองหมื่นกว่าก็เป็นเงินของนักข่าวซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ มีคนมาร่วมทำบุญมี เอฟ ซี อะไรมาร่วมทำบุญ เพื่อที่จะให้หมู่บ้านนี้ได้พัฒนาขึ้นมา ได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ตอนนี้คุณมาแบ่งแยกว่าเป็นฝั่งนู้นฝั่งนี้ต้องโชว์พาว ถ้าคุณไม่ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน คงเป็นเพราะสันดานแบบนี้แหละ